สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาคุยกับ AI แล้ว เอ๊ะทำไมคำตอบที่ได้มันไม่ค่อยจะตรงใจสักที วันนี้เราจะมาปลดล็อกเคล็ดลับการเขียน Prompt ให้ AI กลายเป็นผู้ช่วยที่ฉลาดขึ้นกันครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ประโยคนี้เลยดีกว่า AI ไม่ได้ตอบมั่ว แต่เป็นเราเองที่สั่งงานไม่ชัดเจน โห ประโยคนี้มันเหมือนกับการเปลี่ยนมุมมองใหม่หมดเลยนะครับ มันกำลังบอกเราว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกุญแจสำคัญในการควบคุมผลลัพธ์ มันอยู่ในมือของเราเองนี่แหละ
ผมเชื่อเลยว่าหลายคนต้องเคยเจอโมเมนต์แบบนี้แน่ ๆ ครับ คือถามอย่างหนึ่งแต่ดันได้คำตอบที่กว้างเป็นมหาสมุทรไม่ตรงประเด็นเอาซะเลย หรือบางทีก็เหมือน AI จะไม่เข้าใจสิ่งที่เราอยากได้จริง ๆ มันน่าหงุดหงิดใจใช่ไหมล่ะครับ
เอ๊ะแล้วไอ้ความเข้าใจผิดระหว่างเรากับ AI เนี่ย มันมีต้นตอมาจากไหนกันแน่ล่ะ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจรากของปัญหากันก่อนเลยครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีแก้กัน
นี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาเลย ผลลัพธ์ที่มันคลุมเครือเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็มาจากคำสั่งที่คลุมเครือของเราเองนั่นแหละ มันไม่ใช่ความผิดของ AI หรอกครับ แต่มันคือช่องว่างในการสื่อสาร ซึ่งข่าวดีก็คือ ไอ้ช่องว่างเนี่ย เราถมมันให้เต็มได้ง่าย ๆ เลย
โอเค พอเรารู้ปัญหาแล้ว ก็ได้เวลามาดูวิธีแก้กันแล้วล่ะครับ ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาเปิดเคล็ดลับที่จะอัปเกรดการสั่งงาน AI ของทุกคน ให้เฉียบคมขึ้นเหมือนมืออาชีพเลย
แล้วจะบอกว่าเคล็ดลับที่ว่าเนี่ยมันคือสูตรง่ายๆเลยนะ แค่ สาม ส่วนเท่านั้นเอง แต่บอกเลยครับว่ามันทรงพลังมาก ชนิดที่ว่าเปลี่ยนผลลัพธ์ที่เคยได้ไปเป็นคนละเรื่องเลยทีเดียว
และนี่คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ สูตร สาม ส่วนที่จะเปลี่ยนวิธีที่เราคุยกับ AI ไปเลย มาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้าง
สูตรนี้มีแค่ สาม สเต็ปง่ายๆ เลยครับ หนึ่ง. กำหนดบทบาทให้มัน สอง. บอกไปเลยว่าอยากให้ทำอะไร และ สาม. ก็คือกำหนดรูปแบบของคำตอบที่อยากได้ เออ ถ้าลองคิดตามดูนะครับ มันก็เหมือนวิธีที่เราสั่งงานคนจริง ๆ นั่นแหละครับ คือต้องบอกให้เคลียร์ว่าเขาเป็นใคร ต้องทำอะไร แล้วอยากได้งานออกมาหน้าตาแบบไหน หลักการเดียวกันเป๊ะเลย
โอเค มาเจาะลึกกันทีละข้อเลย เริ่มที่ข้อแรกกำหนดบทบาท ง่ายๆเลยก็คือ เรากำลังบอก AI ว่า เฮ้ย ตอนนี้เธอต้องสวมบทเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ เป็นนักวิจารณ์หน่อย หรือเป็นนักเขียนสายครีเอทีฟก็ได้ มันเหมือนกับการเซตโหมดให้ AI ก่อนเริ่มทำงานนั่นแหละครับ
ต่อมาส่วนที่ สอง ระบุงาน อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ คือบอกไปเลยชัดๆ ว่าอยากให้มันทำอะไร จะให้ช่วยคิดไอเดีย สรุปบทความ หรือเขียนโค้ดให้ ยิ่งเราสั่งได้ชัดเจนเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเข้าใจง่ายขึ้นเท่านั้นครับ
และมาถึงส่วนสุดท้ายครับกำหนดรูปแบบ อันนี้สำคัญมากนะ เพราะมันคือการบอก AI ว่า โอเค งานที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยช่วยส่งมาในรูปแบบนี้นะ อาจจะขอเป็น list เป็นตาราง หรือขอแบบใช้ภาษาบ้านๆเข้าใจง่าย เราคุมได้หมดเลย
เอาละทฤษฎีแน่นกันแล้ว ทีนี้เราไปดูของจริงกันดีกว่า ว่าพอเอาทั้ง สาม ส่วนนี้มารวมกันเนี่ย หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง
อ่ะ ลองดูตัวอย่าง Prompt นี้นะครับ จงสวมบทบาทเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด ช่วยคิดไอเดียคอนเทนต์สำหรับ YouTube มา ห้า หัวข้อ โดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย เป็นไงครับ เคลียร์มาก ตรงประเด็นสุดๆ เลยใช่ไหมล่ะ ทีนี้เรามาลองผ่า เฮ้ย แยกส่วนกันดูชัดๆเลย ส่วนแรกเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด นี่คือการกำหนดบทบาทนะครับ ส่วนที่ สอง ช่วยคิดไอเดียคอนเทนต์ YouTube ห้า หัวข้อ อันนี้คืองานที่เราสั่ง และสุดท้ายโดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย นี่แหละครับคือรูปแบบที่เราต้องการ เห็นไหมครับ ครบเป๊ะๆทั้ง สาม ส่วนเลย
จากทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ จริงๆ แล้วมันสรุปได้เป็นหลักการง่ายๆ แค่ข้อเดียวเลย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่อยากให้จำกันไว้ให้ดีเลย
และหลักการนั้นก็คือ ยิ่งสั่งชัด ผลลัพธ์ยิ่งดี ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ มันเหมือนกับการเปลี่ยนสถานะจากแค่คนใช้ AI มาเป็นเหมือนผู้กำกับเลยนะ คือพอเราให้บท ให้โจทย์ และกำหนดฉากจบที่ชัดเจน ผลลัพธ์ที่ได้กลับมามันก็จะตรงใจ แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นแบบเห็นๆเลยครับ ทีนี้พอรู้เทคนิคกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาเอาไปลองใช้จริงกันแล้วล่ะครับ ลองคิดดูเล่น ๆ ก็ได้ว่าคำสั่ง AI อันต่อไปของเรา เราจะใช้สูตร สาม ส่วนนี้มาปรับปรุงมันได้ยังไงบ้าง รับรองเลยครับว่าการคุยกับ AI จะไม่ใช่เรื่องน่าหงุดหงิดอีกต่อไป แถมยังจะได้งานที่มีประสิทธิภาพขึ้นแบบคนละเรื่องเลยล่ะครับ